สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เราจะพาไปเที่ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่แน่นอนเราไม่ได้พาไปชมมหาวิทยาลัย แต่จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพ ซึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงเกี่ยวกับกล้องและการถ่ายภาพจะมีอะไรน่าสนใจตามผมมาชมเลยครับ ในส่วนของห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ทางภาพ ซึ่งก็จะแสดงวิวัฒนาการการถ่ายภาพตั้งแต่กล้องตัวแรกของโลก แล้วก็กระบวนการสร้างภาพนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพมาเนี่ยแน่นอนกล้องตัวแรกของโลกเนี่ยไม่ได้ภาพสวยสดงดงามแบบที่เราเห็นในปัจจุบันแน่นอน มีวิวัฒนาการยังไง รวมถึงว่าในห้องนี้เนี่ยนะครับจะมีกล้องส่วนพระองค์กับกล้องหายากหลาย ๆ ตัวของโลกเนี่ยจัดแสดงเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของตู้ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตู้แสดงเกี่ยวกับยุคก่อนจะมีกล้องถ่ายภาพ หรือว่าจะมีเทคโนโลยีการถ่ายภาพนะฮะก็สมัยก่อนนะฮะแน่นอนแหละเราก็ต้องวาดภาพเอา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายภาพได้ แต่ว่าก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นกล้องรูเข็มแบบนี้ก็คือว่าให้แสงเนี่ยนะฮะผ่าน จุดเล็กๆนะครับจุดรูเข็มนี่แหละแล้วก็มาสะท้อนบนกระจกแล้วเราก็เอากระดาษคล้ายๆกับกระดาษลอกลายเนี่ยทาบแล้วก็วาดเอาเพราะว่าถ้าเป็นภาพวาดเฉยๆเนี่ยเวลาที่เราวาดเนี่ยสัดส่วนมันอาจจะไม่ได้สมจริงมากนักนะฮะก็ใช้เจ้ากล้องรูเข็มเนี่ยเข้ามาทดแทนช่วยให้การสร้างภาพออกมาเนี่ยมันดูเหมือนของจริงมากขึ้นแต่ตรงนี้คือยุคก่อนที่จะมีการถ่ายภาพนะฮะเดี๋ยวเราไปดูยุคที่มีการถ่ายภาพแล้วกันดีกว่าครับด้านนี้เลยฮะ นะครับ โอเคตู้ต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เริ่มที่จะมีการถ่ายภาพแล้วนะครับการถ่ายภาพครั้งแรกก็จะเป็นภาพถ่ายที่เป็นเทคโนโลยีดาแกเรโอไทป์ซึ่งเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเป็น เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยหลุยส์ดาแกนะครับก็จะเป็นคนนี้แหละนะฮะสร้าง เทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาซึ่งการถ่ายภาพลักษณะแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลากล้องก็จะเป็นกล้องไม้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้เลนส์นะครับเปิดรับภาพกันทีเนี่ยชัตเตอร์ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะซึ่งการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพจริงจังและแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากดาแกโรไทป์แล้วจะมีเทคโนโลยีอะไรอีกครับ สำหรับบอร์ดอันนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นการแยกชิ้นส่วนของ Canon อี โอ เอส วัน เอ็น อาร์ เอส ออกมาให้ดูว่ากล้องหนึ่งตัวมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะฮะก็จะมีตั้งแต่ประเภท body เป็น top plate นะครับแล้วก็ตัววงจรต่างๆในการทำงานตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องฟิล์มนะครับแต่ว่าเป็นกล้องฟิล์มเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของ Canon ในยุคสมัยหนึ่งเลยทีเดียวตัวกล้องก็จะมีชิ้นส่วนมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวรางฟิล์มตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนของชุดชัตเตอร์ สำหรับใครที่อยากรู้ว่ากล้องหนึ่งตัวมีอะไรบ้างก็ลองมาดูที่บอร์ดตัวนี้ก็ได้ครับชิ้นส่วนเยอะแยะมากมายเลย และในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์เลยก็คือส่วนของ Canon ExploraTorium เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญพิเศษก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับอาจารย์ชวันครับสวัสดีครับฮะรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายในส่วนของห้องตรงนี้นิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ครับ ห้อง Canon ExploraTorium เนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีแห่งภาพ
ครับผม
อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก
ครับผม
Canon
ครับ
นะครับ เพราะว่าเอ่อเรามีของเก่า ซึ่งเป็นกล้องเก่ากล้องโบราณ
อ่า ใช่
ตั้งแต่ยุคก่อนการถ่ายภาพจนถึงถ่ายภาพเนี่ย
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ ครับผม
เราก็จะมีของใหม่ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ดูด้วย
อืมได้ข่าวว่าในห้องนี้จะเป็นการแสดงแบบ interactive ด้วย
ครับ เมื่อก่อนเราไปพิพิธภัณฑ์เราก็จะเจอแต่ของเก่าแล้วก็มีป้าย
อ่าใช่อ่านป้ายเฉยๆครับผม
นะครับ เราก็จะอ่านป้ายกันใช่ อันนี้จะเป็นวิธีใหม่ก็คือใช้ Interactive ก็คือคนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยครับ
ครับผม
ต้องจิ้มต้องมีกิริยาตอบโต้อ่านะครับ
อ๋อก็คือสามารถที่จะเล่นกับ สิ่งที่แสดงเอาไว้ได้นะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอทัชสกรีนแล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เล่นอยู่
อืมครับผม อย่างแอบเห็นตรงนี้นะครับเป็น
นะครับ
Camera Basic พื้นฐานการถ่ายภาพ
ครับอันนี้อันนี้จะเป็น unit แรกที่เดินเข้ามาในห้องของของ Canon เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพูดถึงพื้นฐานการถ่ายภาพ
ครับผม
เนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันเยอะมาก เราก็จะใส่เท่าที่สำคัญสำคัญไว้ก่อนสำหรับคนที่เพิ่งสนใจการถ่ายภาพมาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
อ่า ครับผม อืมครับผม
นะครับเราก็จะมีจอที่เป็น touch screen เช่นเราอยากจะรู้ว่าอยากจะรู้เรื่อง
ฮะ
shutter speed มีผลยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
เราก็จิ้มไป นะครับ
อ๋อ
เช่นเราก็จะมีตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
ครับ
เช่น ตอนนี้เราใช้ เอฟ ยี่สิบสอง ไอ เอส โอ เท่านี้นะครับใส่ที่เศษหนึ่งส่วนพัน
ครับผม speed shutter ฮะ
เราลองหยุดดูนะครับนี่ครับเศษหนึ่งส่วนพัน ถ้าอันนี้เราต้องการเปรียบเทียบระหว่างเศษหนึ่งส่วนพันกับ
อ๋อครับผม
shutter speed ที่น้อยหน่อยเช่นเศษหนึ่งส่วนสิบวินะครับ
อ่าต่ำๆหน่อยครับผม
ลองกดชัตเตอร์ดู
อ่า อ่า
เราก็จะเห็นความแตกต่าง
อ๋อก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะ
ของอิทธิพลของ shutter speed ต่อภาพที่เราถ่ายรูป
ครับผมอืมก็เรียกว่าชัดเจนนะฮะชัดเจนเลยทีเดียว
ครับซึ่งเราก็สามารถที่จะเล่นไปได้เยอะๆนะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
night scene ก็มีนะครับ
อ๋อครับผม
อยากดูเป็น night scene ก็ลองเล่นได้
ฮะ อ๋อครับเพราะฉะนั้น speed ต่ำ speed สูงเนี่ยเราก็เปรียบเทียบให้ดูเลยนะฮะครับ
ครับใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจอยากรู้รายละเอียดเนี่ยครับ
ครับผม
ก็จะมีเนื้อหาลึกเข้าไปเรื่อยๆ ในแต่ละหัวข้อ
อ๋อฮะ
นะครับ คือนอกจากดูตัวอย่างแล้วมีข้อมูลให้แล้วนะทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับมีมีหมด
ครับผม ครับผมอ๋อ
มันเราก็ได้ศึกษาหาความรู้ด้านการถ่ายภาพไปในตัว
ฮะ ก็เรียก ว่าสำหรับจอนี้จอเดียวเนี่ยพื้นฐานการถ่ายภาพทั้งหมดคุณได้ครบแน่นอน
จะอยู่ในนี้ครับ
จะอยู่ในนี้นะครับฮะและส่วนอื่นครับผมอาจารย์
อยู่ในนี้ครับไปอยู่ อันนี้นะครับ unit ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเทคโนโลยีการพิมพ์ละ
อ๋
เรามีกล้องเก็บภาพมาเราก็เอาไปพิมพ์อย่างไร
ครับผมอ่าเราถ่ายภาพแล้วนะฮะเราก็มาพิมพ์ครับผม
นะครับเทคโนโลยีการพิมพ์ที่สำคัญสำคัญที่เราใช้ในปัจจุบัน ก็จะมีตั้งแต่ inkjet แล้วก็มีพวก laser printer ซึ่งจริงๆศัพท์เทคนิคคือ
อ๋อครับผม
electrophotography
ฮะ
นะครับคือเราที่เรารู้จักกัน laser printer นี่เอง
อืมครับผม
แต่ละชนิดนี้ก็จะมีเทคโนโลยีต่างไป ยกตัวอย่าง inkjet นะครับ
ครับผม
ว่าเรามีเทคโนโลยีที่อะไรแฝงอยู่ข้างในบ้างนะครับ
อ่านะฮะครับ
เนี่ยก็จะบอกถึงเทคโนโลยี ซึ่งบางทีเนี่ยก็จะมีวิดีโอ กำกับด้วยเหมือนกันว่าข้างในนี้มีอะไร
อ๋อครับผมฮะ ครับก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลดูได้นะฮะครับ
นะครับ ใช่ครับเราก็ดูแม้แต่ laser printer เองนะครับ
อ่าอย่าง Laser Printer ก็จะมีวิธีการทำงานนะฮะอืมครับผม
ก็จะมี ข้อมูลข้างใน อย่างเงี้ยครับรายละเอียดต่างๆอันนี้จะเป็น unit ที่ สอง เกี่ยวกับการพิมพ์
ครับผม
เทคโนโลยีการพิมพ์
อ๋อฮะ
นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีของพื้นฐานที่พื้นฐานที่เกี่ยวกับการพิมพ์
สี
เช่นสี
ครับผม
เรามีสี อาร์ จี บี นะครับ
อ่า
เรามีสี ซี เอ็มวาย
อาร์จี
เค ที่ใช้ในการพิมพ์อ่านะครับ
บีเป็นยังไงซี เอ็ม วายเคเป็นยังไงนะฮะ
ก็มามาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนี้
ครับผม
นะครับพวกนี้ก็สร้างเป็นแบบให้เล่นๆนะครับ
ฮะ
แล้วเราค่อยไปจูงใจให้คนเขาชม เอ้ยอันนี้มันคืออะไร ปุ่มนี้คืออะไร
อ่าก็เรียกว่า
ก็มาเล่นกับความรู้
สามารถที่จะกด
ใช่
ดูแล้วก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เห็นของจริงๆด้วยนะฮะครับผม
ครับ อันนี้สำคัญนะครับก็คือ
ครับผม
เวลาเราปริ้นภาพกระดาษสำคัญ เห็นไหมครับกระดาษแต่ละชนิดนะครับ
อ่าใช่ ฮะ
สีไม่เหมือนกันละ
ครับ
เวลาเราไปซื้อกระดาษมาพิมพ์นะครับ ก็ต้องมาดูว่าแต่ละอันเนี้ยเรียกว่า luster เรียกพรีเมียมอย่างเงี้ยเป็นชื่อกระดาษเราจะได้มาจับของจริงเลย
อ๋อเป็น ฮะว่าแต่ละอันมันเป็นยังไง
ว่าจะปริ้นรูปสวยๆ เลือกกระดาษแบบไหนดี
ใช่ครับอย่างเห็นตรงนี้มี
นะครับ
matte matte ก็จะเป็นสีด้านใช่ไหมอาจารย์
อาจะผิวด้านจะ luster ก็เงา
นะฮะแล้วก็ เงาขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็นแพลตินัมนะฮะแพลติ
ครับ เป็น pro grade สีก็จะสดใส
ครับผม ฮะ ใช่
อันนี้ก็จะเป็น color gamut
แล้วก็ เรื่องของ color gamut นะฮะก็มีอธิบายตรงนี้เข้าใจง่ายดีเนาะนะฮะ
นะครับขอบเขตสี ครับเดี๋ยวตัวอย่าง แล้วก็มีตลับหมึกมีผงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ให้ดูของเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อครับผมฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว
ต่อมาครับฮะ
ตัวโน้ตฮาวของ Canon ที่ไปช่วย
ครับ
กิจกรรมด้านอื่นๆนะครับ เช่น อันนี้ก็จะเป็นของเล่นให้นะครับ
อืม ครับผม
หวังว่ามันจะทำงานนะวันนี้ เช่นเราอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ Canon ก็จุดมา
อ๋อแล้วก็เอาบัตรเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปนะครับ
อ่า
ในนี้ก็จะเป็น story ว่า Canon ไปช่วยสิ่งแวดล้อมยังไง
อืมอ๋อ
คือ part นี้จะเป็น part ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมมาตรฐานการพิมพ์ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่าโรงพิมพ์ต่างๆเนี่ย
ครับผม อ่ะ
สร้างของเสียเยอะแยะ
ใช่ใช่ pollution มาก
นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งห้องนี้คือห้องเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เขารักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ครับ อืมก็เรียกว่าเป็น eco แล้วนะฮะ
นะครับเป็นประเด็นสำคัญ ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเพราะนี้ก็พูดถึงกิจกรรมของ
ครับผม
Canon ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเด็กเอ่ยอะไรเอ่ย
ครับผมเพราะฉะนั้น Canon ยังไม่ได้แค่ผลิตกล้องหรือว่าเครื่องพิมพ์ออกมาแล้วก็ขายแล้วก็จบ
นะครับ อ่ะอีอันเมื่อกี้เราข้ามไปอันนี้สำคัญนิดนึงครับ
นะฮะ ครับผม
อันนี้คล้ายๆเป็นตู้ที่เราต้องการสอนให้คนมาดูเนี่ยรู้จักไซส์มาตรฐานกระดาษ
อ๋อครับผม
เวลาเราสั่งพิมพ์เราไปซื้อกระดาษมาใช่ไหมครับใส่กระดาษไว้โอ๊ย
อ่าเราจะได้เรียกถูก
เอ สี่ นะเนี่ยคือ
ใช่เพราะเราจะรู้จักกันแต่ เอ สี่
เอ สี่ คือไซส์นี้นะครับเพราะนั้นมันจะบอกว่า
นะฮะเราจะรู้จักกันแต่เอสี่
เอ สี่ ไซส์เท่าไหร่
อืม
มันเวลาเราปริ้นรูปมันก็ต้องเลือกกระดาษได้
ใช่ครับผม
ซอฟต์แวร์ทุกตัวที่มากับ Print Driver ครับก็จะบอกกระดาษนี่นี่คือไซส์จริง
ฮะ อ๋อ
เอ สอง คือเท่านี้นะ
เราก็จะได้ภาพเปรียบเทียบเลย
เอ หนึ่งเท่านี้นะ เอ ศูนย์ คือใหญ่เท่านี้นะ
อืมครับผมฮะ
เปรียบเทียบอาจจะถ้าเกิดเด็กๆมากันเยอะๆอาจจะทำเป็นเล่นเกม
ครับ อ๋อครับผม
เอากระดาษให้เด็กดูอันนี้ไซส์เท่าไหร่เอ่ยแล้วเด็กเขาวิ่งมาเทียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น
อ่าแล้วก็เอามาเทียบกับของจริงอ๋อฮะครับผม
Interactive Museum ละ
ใช่
นะครับ
นะฮะก็ได้เล่นได้ศึกษา นะฮะแล้วก็ได้ลองจับของจริงนะฮะครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปทางนู้นนะครับพอดีนี้ไฟมันดับไฟนู้นนะครับ
ครับผม
เราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับยูนิตนี้ครับ
ครับผมฮะ
ยูนิตนี้เป็น
ตรงนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
สมุดเยี่ยมครับ
อ๋อ
แปลกไหมครับ
ครับผม
ไม่มีสมุดให้เซ็น
อ่า <laughs> เพราะปกติเวลาที่เราไปพิพิธภัณฑ์เราก็จะต้องลงสมุดเยี่ยมนะฮะเขียนชื่อครับผมแต่ตรงนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
นะครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ อันนี้ใช้เทคโนโลยีของภาพนะครับ มาถ่ายรูปแล้วก็รูปของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเซฟไว้ในเซิร์ฟเวอร์
อ๋อครับผม อ่า
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ต่อเข้าปรินเตอร์อีก
ครับ
ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะปริ้นกี่ใบนะก็สำหรับคนที่มาถ่ายมามาเยี่ยมอาจจะปริ้นรูปกลับบ้านก็ได้
อ๋อนะฮะก็คือ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็สามารถจะถ่ายภาพกลับไปได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะครับ
จะเห็นว่าเราเอาเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างผสมผสานเข้ามาด้วยกัน
ครับผม
ทั้งภาพทั้งการพิมพ์
นะฮะ ครับ
อยู่ในห้องนี้หมดเลย
อืมครับผมก็เรียกว่าเป็นการประยุกต์ใช้
นะครับ
เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะกับพิพิธภัณฑ์นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ
ครับ
interactive จริงๆเรียกว่าน่าสนใจมากๆครับ
ใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ CANON EXPLORATORIUM พิพิธภัณฑ์ Interactive ที่ทำให้เทคโนโลยีการถ่ายภาพเป็นเรื่องง่าย ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากเข้ามาชมเนี่ยครับอาจารย์ต้องมาที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มาที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับผม อืม
นะครับ ตึกนี้ชื่อตึกพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพนะครับมาได้เลยครับ
อ๋อครับผม
เราเปิด
ฮะ
วันทำการจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
ครับผม อ๋อครับผมฮะ
นะครับค่าเข้าชมฟรีครับ
อ๋อเน้นว่าฟรีนะฮะก็เข้ามาชมได้มีทั้งของเก่านะครับแล้วก็ของใหม่ในส่วนของ
ครับ
CANON EXPLORATORIUM ตรงนี้ เรียกได้ว่าถ้าใครที่สนใจเรื่องของการถ่ายภาพ หรือว่าอยากจะศึกษาการถ่ายภาพมาที่นี่รับรองคุณได้ความรู้ ติดตัวกลับบ้านไปแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรายการ Tech Chill ตอนพิพิธภัณฑ์ทางภาพ ขอบคุณอาจารย์ชวันมากครับผมแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรายการครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ